ไม่รู้เพราะอะไรเห็นเขาว่าต้องไปซื้อตัวเสริมหรือเปล่าหรือเกมนี้เขาทำมาเป็นแบบว่าให้เราจินตนาการเอาเองก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็คงต้อง เล่นแบบเสพแบบว่าภาพเงียบๆไปนะอาจจะเป็นแบบว่า feel อีกแบบนึงก็ได้ feel แบบว่าไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วเราก็อินไปเองนะครับแล้วแต่คนที่เขารู้สึกเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นดูด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมเลยนะครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาในเกมก็จะมี2ตัวเลือกนะครับอันข้างบนเนี่ยคือเริ่มเกมนะครับอันที่2เนี่ยคือแบบว่าโหลดเกมนะครับเมื่อเราเล่นล่าสุดก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับแบบข้ามบทนำอะไรพวกนี้เนาะโอเคผมจะกด New Game ด้วยกันเพื่อทราบในเรื่องคร่าวๆของเกมนะครับแต่ว่าเกมนี้น่าจะไม่มีในเรื่องอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับผม อันนี้นางเขาพูดนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกของฉันที่มาอยู่ที่นี่คนเดียวในสภาพสังคมใหม่แบบนี้ตื่นเต้นจังเลยอะ อะไรบาดีนะครับ ก็คือเหมือนว่าเธอน่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่คนเดียวนะในบ้านที่ บ้านถูก อันนี้ก็ข้างบนอันนี้นะครับก็เป็นเหมือนเธอเป็นซื้อมา 20,000 เยนนะครับแล้วก็ไม่มีประกัน5ชั้น5อะไรพวกนั้นพวกมุมห้องอัดล็อกอัตโนมัติไม่ต้องสนใจเลยครับอันนี้คือเมนูอ๋อ กดมันก็ข้ามมาหน้านี้เลยกดคลิกเฉยๆก็คงข้ามมามั้ง โอเคครับตรงนี้ก็จะมีอันนี้เธอพูดนะด้านขวาล่างนะหรือเป็นระบบ ดังนั้นชีวิตแรกของซายะนิโนมิยะวัยอายุ 23 ปีจึงได้เริ่มต้นขึ้นเพียงลำพังในวันที่เขานั้นเคลื่อนไหวและอ่อนเพลียซายะที่ไม่มีที่พึ่งก็เลยเผลอหลับไปจากอาการอ่อนเพลีย ทั้งที่ไม่รู้เลยว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ก็เป็นได้ นะครับก็คือเรานั่นเองที่เป็นผีก็คือง่ายๆก็คือเรื่องราวนั่นเป็นว่าบ้านนี้จะมีผีสิงนะครับแล้วเราก็เป็นผีตัวนั้นนะครับแล้วเธอก็มาอาศัยอยู่นะครับแบบเป็นมือใหม่เลยเพิ่งแบบน่าจะเพิ่งทำงานเป็นออฟฟิศใหม่ๆนะครับแล้วก็มาย้ายอยู่ที่นี่โดยที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยนะครับอันนี้ก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด5ห้องนะครับก็จะมีห้องนอนแล้วก็ ห้องปัสสาวะนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ห้องอาบน้ำมันเป็นฝักบัวนะครับอันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำแบบว่าเป็นอ่างที่แบบนอนแช่นะครับส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับผม มันเริ่มที่อันที่1ก่อนแล้วกันเป็นห้องนอนครับนี่มาถึงก็เป็นอย่างนี้เลยกำลังหลับอยู่เลยนะครับ เด็กบอกกินไม่ไหวแล้วฝันเรื่องกินแต่อันนี้ด้านขวาตรงนี้ที่เป็นข้างบนนี่จะเป็นห้องแล้วแบบว่าเราลัดไปได้นะแบบนี้แบบห้องอุ้ยอันนี้เซอร์อันนี้คือห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ห้องอาบฝักบัว นะครับอันนี้ก็ห้องอ่างอาบน้ำอันนี้ก็โต๊ะกินข้าวนั่นเองนะครับประมาณนี้ โอเคเรากลับมาห้องหนึ่งก่อน โอเคมาส่วนนี้ตรงนี้ด้านขวาจะเป็นเมนูเนาะเพื่อแบบกลับห้องอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะครับในการที่เราจะทำกับเธอได้นั่นเอง ก็จะเชิญก็ลอง <laughs> เลือกดูด้วยกันในการลักหลับฉากนี้นะครับผมก็อันข้างบนเป็นการนวดหน้าอกเนาะเราก็ลองกดดู ปึ๊บ นี่แล้วก็ทำการแอบบีบนะครับเป็นผีที่ชั่วร้ายชิบหายเลย กดอันข้างล่างนี้ก็จะเหมือนเป็นการแทรกซึมเข้าไปหรือเราทำเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ เหมือนกับเป็นการเสร็จนั่นเองประมาณนั้นเนาะข้างล่างนี้ พอทำเสร็จแล้วเราก็ปลดอันที่2ต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ใส่ไอ้นั่นตรงปากของเธอนะแล้วก็นี่กดเสร็จเข้าไปนะ อันนี้จะเป็นเหมือนปลดปล่อยนั่นแหละท่านผู้ชมเข้าใจกันนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเร่งความเร็วไปเรื่อยๆแล้วก็ เสร็จไปนั่นเองนะครับ อันที่3ก็คือ แบบใส่เข้าไปในช่องนั้นน่ะนั่นแหละ แล้วเธอก็ตื่นเฮ้อ เธอบอกร้อนจังเลยนั่นใครน่ะ เอ๊ะไม่มีใครนี่นะ โดนไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ก็คือเราเป็นผีอะไรเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็งงเหมือนกันทำไมผีปล่อยน้ำเชื้อได้งงว่ะ มันก็เล่นตามสคริปต์ของมัน ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมผีสิงที่เราเป็นผีซะเองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแบบรวดเร็วทันใจ
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let